ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปรู้จักกับเครื่องมือตัวใหม่นะคะ ซึ่งเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะจาก Canva ในตัว Canva Doc นะคะ ซึ่งตอนนี้มีใช้งานเฉพาะใน Canva Doc นะคะ เราจะสังเกตนะคะว่าเครื่องมือที่ทำงานกับตัว Text นะคะ อันนี้นะคะหน้านี้เป็นหน้าของ Presentation นะคะ เครื่องมือที่ทำงานกับตัว Text นะคะของ Canva เนี่ยแถบเครื่องมือด้านบนที่ปรากฏอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีตัวของ Text Color ใช่ไหมคะ แต่นะคะตอนนี้เครื่องมือใหม่ที่ Canva ออกมาใน Canva Doc นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ในตัว Canva Doc นะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องมือใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะ ชื่อว่า Highlight Color นะคะ ใช้งานยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องมือตัวใหม่ที่มีเฉพาะใน Doc เท่านั้นนะคะ ขอขออนุญาตแจ้งไว้เบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะคะ ในการใช้งานตัว Highlight Color นะคะใน Canva Doc นะคะ เราก็คือสามารถที่จะไปที่ข้อความนะคะ ที่เราต้องการจะไฮไลท์นะคะ เราไปคลุมนะคะ ไปไปเลือกนะคะ ข้อความที่เราต้องการจะไฮไลท์นะคะ เสร็จแล้วให้เราไปคลิกที่เครื่องมือ Highlight Color ค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างทางด้านซ้ายมือนะคะ เราสามารถไปเลือกสีที่เราต้องการจะไฮไลท์ได้นะคะ โดยที่เลือกจากด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะอ่าสมมุติว่าเราเลือกสีเหลืองนะคะ พอเราไปคลิกที่ข้อความนะคะ เราจะเห็นว่าข้อความนะคะคำว่า powerful เนี่ย ก็จะถูกไฮไลท์ด้วยสีเหลืองนะคะอ่าสมมุติว่าเราจะไฮไลท์นะคะ ข้อความว่า Magic Design นะคะ แล้วเราก็ไปที่เครื่องมือนะคะ Magic อ่าเครื่องมือตัว Highlight Color นะคะ จากนั้นเราเลือกเป็นไฮไลท์ด้วยสีเขียวนะคะ ทีนี้เรามาคลิกที่หน้าตัวออกแบบใน Canva Doc ของเรานะคะ เราก็จะเห็นว่าเขามีไฮไลท์ตามสีที่เราเลือกเมื่อครู่นะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะเอาออกนะคะ สมมติว่าชิ้นงานนั้นถ้าเรากำลังทำงานอยู่เนี่ย การนำออกเนี่ยก็คือ Ctrl Z นะคะ หรือว่า undo ได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นชิ้นงานที่เราเคยทำไว้นานแล้วนะคะ แล้วเรากลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งเราจะไม่ไฮไลท์นะคะทำยังไงนะคะ ก็ให้เราคลุมที่ข้อความนั้นนะคะ แล้วก็กลับไปที่ตัว Highlight Color นะคะ แล้วก็เลือกที่ No Color นะคะ ตรงนี้ตัวไฮไลท์ที่เราเคยไฮไลท์ไว้อยู่เดิมเนี่ยก็จะออกไปนะคะ เดี๋ยวเราทำคำว่า powerful นะคะ แล้วก็ไปที่ no color นะคะ เอกสารของเราก็จะกลับมาเหมือนตัวต้นฉบับก็คือไม่มีไฮไลท์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเครื่องมือใหม่นะคะจาก Canva ที่เพิ่งเปิดตัวต้นมีนาคมนี้นะคะ มีใช้เฉพาะใน Canva Doc เท่านั้นค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้นำไปใช้งานนะคะเพื่อหากไม่อยากพลาดเทคนิคใหม่ๆนะคะสำหรับการใช้งาน Canva อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ